สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดวงสี่ราศีเฮงสุดจะเจอช่องทางโอกาสใหม่กอบโกยรับทรัพย์ธุรกิจร่ำรวยในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลงโดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวังอาจารย์อ้อยเผยในเพจดวงสิบสองราศีถึงสี่อันดับราศีสุดเฮงว่าจะเจอช่องทางโอกาสใหม่กอบโกยรับทรัพย์ธุรกิจการงานร่ำรวยสำหรับสีราศีนี้เริ่มจากอันดับหนึ่งราศีกันอันดับสองราศีตุลอันดับที่สามราศีสิงห์อันดับที่สี่ราศีธนูโดยทั้งสี่ราศีสุดเฮงจะเจอช่องทางจะเจอโอกาสใหม่ๆสามารถกอบโกยรับทรัพย์ธุรกิจการงานร่ำรวยรุ่งเรืองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ